สวัสดีครับ วันนี้อาหว่องมีหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ หรือว่ารุ่นหัวโตนั่นเองนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่หายากมากและค่อนข้างมีราคาสูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับผม ของหลวงปู่ทวดนะครับ จัดสร้างโดยท่านอาจารย์ทิมหรือหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นเรียกว่าเหรียญ หัวโตก็คือนะครับการจัดสร้างของ พระนะครับจะ สร้างให้เศียรมีใหญ่โตกว่า อย่างอื่นนะครับก็เลยเรียกว่าเหรียญหัวโตนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ องค์นี้แม้จะสึกยังไงด้านหน้าโดนมายังไงแต่ก็ยังพอดูได้นะครับว่า แท้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะ นี่ครับเป็นรูป พระครูวิสัยโสพลนะครับหรือท่านอาจารย์ทิมนะครับหรือหลวงปู่ทิมของเรานั่นเองนะครับ เป็นผู้จัดสร้างหลวงปู่ทวดนะครับเป็น ผู้จัดสร้างหลวงปู่ทวด คนแรกและ องค์นี้ก็ยังเป็นรุ่นแรกอีกนะครับ ตำหนิต่างๆก็ต้องมีการส่องแล้วก็ ให้เห็นที่เนื้อพระนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นสร้างปี 2500 นะครับ อันนี้จะสึกๆมานะครับ นอนหนูหายไปนะครับตรงนี้ อันนี้ยิ่งอยู่ในกรอบด้วยนะครับยิ่งทำให้ดูยากแต่ว่า ดูจากผิวก่อนเลยครับผม นี่ครับผิว ก็จะเป็น แบบมันๆนะครับ นี่ครับ มีรอยครุขระนิดหน่อยนะครับ ตามกาลเวลาแล้วก็ตามสนิมที่กัดกร่อนกินเนื้อพระนะครับ นี่ครับให้ดูด้านหน้าครับว่าการกัดกร่อน สนิมกินเป็นอย่างเช่นไรนะครับ นี่ครับผม กัดตามร่องตาม ตัวหนังสือนะครับต่างๆนะครับเป็นรอยสนิม กัดกินมานะครับ นี่บ่งบอกว่ายิ่ง ดูแล้วยิ่ง ดูว่ามีความเก่านะครับ ส่วนตำหนิด้านอื่นๆเดี๋ยวคลิปถัดไปจะทำให้ ชมกันแบบเต็มๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ให้ดูที่ผิว ขององค์พระก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่านี่ครับ รูพรุนต่างๆนะครับ หรือรอยสนิมกัดกินเนี่ยยังคงอยู่ตรงองค์เนื้อพระนะครับ แม้จะเก็บรักษายังไง องค์นี้สร้างปี 2500 นะครับ ผ่านมาก็ 60 กว่าปีก็ยังต้องมีคราบนะครับ ความชื้นต่างๆของ ผ่านการเวลาผ่านน้ำฝนต่างๆมา ก็จะมีคราบบุบลงไปนะครับ เป็น ผิวกร่อนนั่นเองครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะยังมีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกครับผม ศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับ หูห่วง ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องแกะกรอบออกมาดูนะครับ แต่เบื้องต้นก็ดูแล้วครับ ว่าองค์นี้แท้แน่นอนครับ นี่ครับ แถมดูง่ายอีกต่างหากนะครับ องค์นี้ครับ เดี๋ยวโอกาสน่าจะนำมาแกะออก ครั้งหนึ่งนะครับใน EP หน้าครับผม เดี๋ยวพบกันใน EP ถัดไปครับผม หลวงปู่ทวดรุ่นแรกครับ ปี 2500 หรือว่ารุ่นหัวโตนั่นเองครับ